ธรรมนิยายชุด สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม ประพันธ์โดย สุทัสสาอ่อนค้อม เรื่องที่หนึ่ง มักกะลีผล บทที่ 74 สมภารมด หลวงพี่พรุ่งนี้ผมจะไปซื้อทองที่บางกอก นิมนต์หลวงพี่ไปเที่ยวด้วยนะครับ นายหล่อมานิมนต์ถึงกุฏิที่พักตอนสายวันหนึ่ง ทองที่เมืองสิงห์ไม่มีแล้วหรือเองถึงต้องไปซื้อถึงบางกอกพระเจริญถามเป็นธรรมเนียมของคนบ้านนอกที่นิยมไปซื้อทองในเมืองกรุง มีครับแต่คุณภาพมันคงสู้ของบางกอกไม่ได้เขาเล่าลือกันว่าจะซื้อทองดีต้องยี่ห้อโต๊ะกังเยาวราช หลวงพี่ไปเป็นเพื่อนผมหน่อยนะครับ เอ็งไม่มีเพื่อนหรือทำไมไม่ชวนเจ้าเชี่ยวกับเจ้าชาญไอ้สองคนมันไปน่ะสิครับผมถึงได้อยากให้หลวงพี่ไปด้วยจะได้พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้ง ถ้าเช่นนั้นก็ต้องไปเรียรายด้วยเอหรือว่าข้าจะได้พบคนอุปถัมภ์เพราะนี่ก็บวชมาได้5 พรรษาแล้ว ท่านนึกถึงคำทำนายของอาจารย์เชยศิษย์ก้นกุฏิของหลวงพ่อสุขวัดคลองมะขามเฒ่า ครั้นนึกได้ว่าวันนี้เป็นวันโกนพรุ่งนี้เป็นวันทำบุญศาสตร์จึงบอกนายหล่อว่า สงสัยข้าจะไปไม่ได้เสียแล้วพรุ่งนี้ตรงกับวันศาสตร์ ท่านเข้าใจว่าไปเรือซึ่งจะต้องค้างคืนอย่างน้อย1 คืน ได้สิครับผมกำลังจะบอกหลวงพี่ว่าผมซื้อรถสองแถวมาคันนึงไม่เอี่ยมเลยเราไปเช้าเย็นกลับได้ออกจากที่นี่ตี 4กลับถึงวัดก็คงไม่เกิน4 ทุ่มผมรับรองว่าหลวงพี่กลับมาทันทำบุญศาสตร์แน่ หนุ่มเมืองสิงห์พูดอย่างมั่นใจ ถ้าเช่นนั้นขอให้ข้าบอกท่านสมภารก่อน ดีเหมือนกันจะได้ถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนคนที่เขาเคยมีบุญคุณต่อข้าท่านนึกถึงจอมพลแปลกและครูสอนศิลปะบรรเลงตลอดจนญาติพี่น้องที่บ้านสามกระได หลวงพี่ไม่อยากรู้หรือครับว่าผมจะซื้อทองไปทำไม นายหล่อถามด้วยท่าทีกระหยิ่มยิ้มย่อง ตั้งใจจะเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับแต่ก็เกรงว่าท้องจะแตกเสียก่อนจึงต้องเรียนให้หลวงพี่ที่เคารพรับรู้ ข้าไม่รู้ว่าจะอยากรู้ไปทำไมเพราะไม่เคยซื้อทั้งทองทั้งเพชรมีแต่คนเขาให้มา ท่านหมายถึงโยมยายและแม่ประยงซึ่งคนแรกให้ทองคนหลังให้เพชร แม้หลวงพี่แล้วก็อยากรู้หน่อยก็ไม่ได้ เขาต่อว่า เอาเถอะเอาเถอะในเมื่อเองอยากบอกก็บอกมาถึงข้าไม่อยากรู้แต่ก็จะพยายามฟังเพราะสงสารเอง สงสารผมเรื่องอะไรล่ะหลวงพี่คนอย่างผมไม่ต้องให้ใครมาสงสารมีแต่คนอิจฉาในความโชคดีของผม โชคดียังไง ก็ผมกำลังจะแต่งงานนะสิครับผมจะไปหาซื้อทองมามั่นสาว รับรองว่าหลวงพี่ต้องอิจฉาผมแน่เพราะว่าที่เจ้าสาวของผมนั้นทั้งสวยทั้งรวย ใครน้อที่โชคร้ายมาหลงรักเอง ท่านยาวโชคดีต่างหากแหมผมเป็นคนดีนะครับหลวงพี่แถมยังรูปหล่อพ่อรวยหนุ่มในบางนี้ไม่มีใครสู้ผมได้ นายหล่อคุยโว เอ็งหล่อแต่ชื่อเท่านั้นแหละส่วนรูปร่างหน้าตาข้ากินขาดเอ็งสู้ข้าไม่ได้หรอก พระหนุ่มแกล้งคุยทับครับครับผมยอมให้หลวงพี่หล่อกว่าแต่ถึงจะหล่อกว่าหากก็ไร้ความหมายเพราะหลวงพี่เป็นพระ สรุปแล้วผมก็มีภาษีกว่าไม่เช่นนั้นแม่ประยงจะรักหรือ ได้ยินชื่อแม่ประยงพระหนุ่มถึงกับใจหายว่า หากก็ชั่วเดียวเดียวเท่านั้นเพราะสมณสัญญาควบคุมอยู่ แม่ประยงลูกสาวโยมนวลนะหรือ ท่านกลั้นใจถามก็จะใครซิอีกล่ะหลวงพี่เห็นหรือยังครับว่าผมน่ะโชคดีขนาดไหนแม่ประยงเธอเข้าสูตรของผมทุกอย่าง สูตรอะไรของเอง สูตรเลือกคู่ครับ รูปสวยรวยทรัพย์นักวิชาพ่อตาตายแม่ยายโง่ เขาว่าโยมนวลแกไม่โง่นะ ไม่งั้นจะเป็นเศรษฐีได้หรือผมหมายความว่าแกโง่กว่าผมนะครับถึงได้ยอมยกลูกสาวให้ถ้าแกฉลาดคงต้องยกให้หนุ่มที่เขารวยกว่าผมเช่นหลวงพี่เป็นต้น พระหนุ่มสะดุ้งนิดนึง รีบบอกฝ่ายนั้นว่า เอ็งอย่าพูดให้ข้าต้องอาบัติ แหมผมแค่ล้อเล่นเท่านั้นหลวงพี่ก็คิดมากไปได้ งั้นผมลาละครับพรุ่งนี้ตี 4ผมจะเอารถมารับ พูดจบก็ก้มลงกราบ3 ครั้งแล้วลุกออกไปพระเจริญมองตามหนุ่มผู้โชคดี รู้สึกโล่งใจที่แม่ประยงจะแต่งงานท่านจะได้ไม่รู้สึกผิดว่าเพราะหล่อนอกหักจากท่านจึงครองตนอยู่เป็นสาวทึนทึก จะว่าไปแล้วนายหล่อก็เป็นคนดีคงจะทำให้หล่อนมีความสุขได้ แต่ที่สำคัญคือ ท่านจะให้นายหล่อรู้ไม่ได้ว่าแม่ประยงเคยหลงรักท่านถึงกับมอบแหวนเพชรเม็ดงามให้1 วง ตั้งใจว่าจะเก็บแหวนวงนี้ไว้ก่อนแล้วจึงหาทางคืนให้ลูกหลานของหล่อนในโอกาสต่อไป เกือบ5 ทุ่มนายหล่อจึงพาพระเจริญมาส่งที่กุฏิ พระหนุ่มเหน็ดเหนื่อยกับการเดินทางหากก็โล่งใจที่จะได้ลงมือสร้างโบสถ์เสียที วันนี้ท่านได้ปัจจัยมาเต็มย่ามด้วยความเอื้อเฟื้อของครูสอนศิลปะบรรเลงซึ่งบัดนี้ได้รับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงประดิษฐ์ไพเราะ นอกจากจะบริจาคเงิน 2,000 บาทแล้วหลวงประดิษฐ์ไพเราะยังนำท่านไปพบจอมพลแปลกผู้เป็นนายกรัฐมนตรี จอมพลแปลกทำบุญมา 5,000 และนำท่านเข้าเฝ้าสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวซึ่งพระองค์ได้พระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์สมทบมา 5,000 พวกข้าราชบริพารสมทบมาอีกคนละ100-200ได้ปัจจัยมามากมาย ก่อนกลับนายหล่อและพรรคพวกซึ่งมีทั้งโยมหญิงและโยมชายได้พากันไปซื้อทองที่ห้างโต๊ะกังเยาวราช ท่านยืนรออยู่หน้าร้านเพราะไม่ต้องการผิดวินัยด้วยสถานที่นั้นเป็นอโคจร อันหมายถึงที่ที่ภิกษุไม่ควรไป ท่านยืนรออยู่หน้าร้านสักพักเจ้าของร้านก็มานิมนต์ให้เข้าไปฉันน้ำชาแล้วท่านก็รู้ว่าเจ้าของร้านคือเจ๊กบกบุคคลผู้นี้เคยถูกท่านแกล้งอย่างสาหัสสากรรจ์สมัยที่ท่านเป็นเด็ก เมื่อรู้ว่าพระหนุ่มคือเด็กเกเรคนนั้นเฒ่าแก่บกคงจะถือโอกาสแก้แค้นจึงใช้ถ้อยคำที่ฟังแล้วช่างบาดลึกเข้าไปถึงหัวใจและท่านคงจะจดจำไปจนตลอดชีวิต แม้ว่าแกจะพูดภาษาไทยไม่ชัดแต่ท่านก็เข้าใจชัดเจนแจ่มแจ้งทุกถ้อยคำว่า ท่านบวชก็ดีแล้วว่าจะขอร้องว่าให้ท่านบวชตลอดไป อย่าได้สึกออกมาด่าเจ๊กอีก นี่ถ้าแกไม่ทำบุญมาถึง 2,000 ท่านคงเจ็บมากกว่านี้ สรงน้ำชำระกายเรียบร้อยแล้วภิกษุหนุ่มจึงไหว้พระสวดมนต์และที่จะลืมเสียมิได้คือคาถากรณียเมตสูตรซึ่งท่านได้รับอานิสงส์มากมายสุดจะพรรณนา สวดมนต์เสร็จท่านก็จำวัดและหลับสนิทอย่างรวดเร็วด้วยเหน็ดเหนื่อยกับการนั่งรถมาทั้งวัน ประมาณตีหนึ่งพระหนุ่มก็ต้องสะดุ้งตื่นเพราะเสียงทุบประตูปังปังหลวงพี่เปิดประตูหน่อยครับเป็นเสียงผู้ชายตะโกนเข้ามา ใครมีธุระอะไร ท่านถามออกไป รู้สึกรำคาญที่ถูกรบกวนในยามวิกาล ผมจ้อยครับหลวงพี่เปิดประตูหน่อย เสียงนายจ้อยน้องชายนายจำรัดนั่นเองเขาคงมีธุระร้อนมิฉะนั้นคงไม่มารบกวนยามดึกดื่นค่อนคืนเช่นนี้ เอ็งหรอกหรือทำไมมาดึกดึกดื่นดื่น ท่านเปิดประตูออกมาและถาม แสงจันทร์ที่สาดส่องเข้ามาทางหน้าต่างสว่างพอที่จะให้ผู้มาเยือนเห็นว่าเจ้าของกุฏิครองไตรจีวรเรียบร้อยแม้ในยามนอน ช่างเป็นพระที่เคร่งวินัยดีเหลือเกิน หลวงพี่ช่วยแม่ยายผมด้วยแกถูกผีเข้า ช่วยไปไล่ผีให้แกหน่อย โยมเผานะหรือ เอ็งจะช่วยแกไปทำไมก็ไหนเอ็งว่าอยากให้แกตายไปเสีย ท่านสัพยอก ถึงจะเป็นพระอยู่ในวัดก็ยังรู้เรื่องของคฤหัสถ์นอกวัด รู้ว่าในจ้อยมีเรื่องระหองระแหงกับแม่ยาย นายจำรัดเคยมาเล่าให้ฟัง ผมยังไม่อยากให้แกตายตอนนี้นี่ครับแกยังไม่ได้เซ็นชื่อยกนาให้เมียผม ยอดลูกเขยว่า อ้อนี่เอ็งห่วงสมบัติหรอกหรือ ห่วงลูกด้วยหลวงพี่ลูกสาวคนเล็กของผมติดแกยังกับตังเมไว้ลูกโตไม่ต้องพึ่งแกแล้วค่อยแช่งให้แกตายเร็วๆแต่ตอนนี้หลวงพี่ต้องไปช่วยไล่ผีให้แกก่อน พระเจริญนึกหมั่นไส้น้องชายเพื่อน ครั้นนึกถึงตัวเองว่าหากเป็นคฤหัสถ์และมีครอบครัวก็คงจะเกลียดแม่ยายเช่นกัน ขึ้นชื่อว่าแม่ยายกับลูกเขยหรือแม่ผัวกับลูกสะใภ้ยากนักที่จะรักใคร่ปรองดองกัน พระภิกษุกับคฤหัสถ์เดินจากวัดพรหมบุรีมาถึงบ้านนายจ้อยใช้เวลาประมาณ20 นาที ผู้คนพากันมาเต็มบ้านนั่งล้อมวงดูนางเผาซึ่งนอนหลับตาพูดลงๆเล้งๆอยู่กลางเรือนภรรยานายจ้อยรีบหาเสื่อมาปูให้พระเจริญนั่ง ท่านนั่งลงแล้วทุกคนในที่นั้นพากันกราบท่าน3 ครั้ง หลวงพี่ช่วยแม่ฉันด้วยเถิดจ้าลูกสาวนางเผาอ้อนวอน ในหน้ายังมีคราบน้ำตาติดอยู่แสดงว่าเพิ่งผ่านการร้องไห้มาหยกหยก โยมเผาแกเป็นอะไร ท่านถามภรรยานายจ้อย ไม่ทราบจ้ะฉันนอนหลับอยู่ดีๆก็ได้ยินเสียงพูดลงๆเล้งๆอยู่คนเดียวพอเดินออกมาดูก็เห็นแม่แกเดินงุ่นง่านอยู่กลางเรือนฉันพูดด้วยแกก็ไม่พูดพอฉันจุดตะเกียงมาดูก็พบว่าแกหลับตาตอนแรกฉันนึกว่าแกละเมอฉันกับทิดจ้อยเข้าไปจับตัวแกแกก็ล้มผึงลงนอนหลับตาพูดอย่างที่หลวงพี่เห็นนี่แหละจ้ะ นางบัวเงินเล่า สงสัยถูกผีเจ๊กเข้าพูดแบบนี้มันภาษาจีนชัดๆใครคนหนึ่งออกความเห็นมีใครรู้ภาษาจีนบ้างพระเจริญถามตัวท่านแม้จะมีเชื้อจีนเพราะโยมตาเป็นคนจีนแต่ท่านก็พูดไม่ได้ฟังก็ไม่เข้าใจ ผมว่าไปเรียกเฮียจูดมาดีกว่าแกพูดจีนเก่งทั้งจีนกลางจีนแต้จิ๋วและจีนไหหลวม นายจำรัดว่า จีนไหหลำต่างหากไม่ใช่ไหหลวม เสียงใครคนหนึ่งแย้ง เออน่ะมันก็ไหเดียวกันนั่นแหละแต่ข้าชอบเรียกไหหลังเพราะไหแรกฟังดูมันเสียวๆพี่กล พี่ชายนายจ้อยให้เหตุผล อย่ามัวเถียงกันใครลองไปตามเฮียจูดมาสิจะได้รู้ว่าผีที่มาเข้าเป็นใครมาจากไหน ครูใหญ่ตะแปะเล่งเจียหรือที่ใครๆเรียกว่าเฮียจูดก็มาถึงเขากราบพระเจริญ3 ครั้งแล้วจึงถามขึ้น หลวงพี่เรียกผมมาทำไมหรือครับ จะให้ช่วยเป็นล่ามถามผีหน่อยต้องขออภัยที่ให้ไปตามมากลางดึกอาตมาก็เพิ่งหลับไปได้ชั่วโมงเศษๆเท่านั้น ท่านออกตัว ไม่เป็นไรครับผีอยู่ที่ไหนหรือครับหลวงพี่ ท่านชี้ไปยังร่างที่นอนอยู่กลางห้อง ซึ่งบัดนี้หยุดส่งเสียงแล้วหลวงพี่ทราบได้ยังไงครับว่าผีมาเข้ายายเผา เขาถาม อาตมาเดาเอาน่ะโยมลองถามดูซิว่าเป็นใครมาจากไหน ตาแปะเล่งเจียส่งภาษาจีนถาม ผีตอบคำถามหากไม่มีผู้ใดฟังรู้เรื่องนอกจากเฮียจูดเพียงผู้เดียว ผีบอกว่าแกชื่อตาแปะเหลงห้วยครับหลวงพี่ แกถามว่าหลวงพี่จำไม่ได้แล้วหรือที่แกผูกคอตายใต้ต้นแมงเม่าเมื่อปีที่แล้ว อ้อหรือเองหรอกหรือแล้วหรือมาเข้ายายเผาทำไมล่ะ พระเจริญถาม ตาแปะเล่งเจียทำหน้าที่แปลให้ผีฟัง ว่าจะมาบอกหรือให้ไปบอกอาเจียหลานสาวอ้วว่าไม่ต้องทำบุญให้อ้ว อ้วไม่ได้รับ ถ้าอยากให้อ้วได้รับอีต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ตาแปะเหลงห้วยในร่างของนางเผาตอบแล้วการสนทนาระหว่างพระเจริญกับผีตาแปะก็ดำเนินไปโดยมีเฮียจูดเป็นล่าม แล้วลือผูกคอตายทำไมใครทำให้ลือเจ็บใจหรือ อ้วน้อยใจอาเจียหลานสาวอ้วที่ไม่ให้เงินซื้อฝิ่นสูบอ้วติดฝิ่นต้องซื้อสูบวันละ5 บาทหรือเอาไปสอนญาติโยมด้วยว่าอย่าทำอย่างอ้วอ้วตายด้วยโทสะจึงน่าเกลียดตาปลิ้นลิ้นแลบยาวตั้งคืบถ้าตายเพราะหมดกรรมจะไม่น่าเกลียดอย่างนั้น แล้วตอนนี้ลืออยู่ที่ไหน อ้วอยู่ในนรกอ้วตกนรก นรกอยู่ที่ไหนพระเจริญถามอยากรู้เรื่องนรกมานานแล้ว ก็อยู่แถวๆนี้แหละอ้วเห็นลือออกไปบิณฑบาตทุกวังพูดกับลือลือก็ไม่ยอมพูดด้วย ตาแปะต่อว่าต่อขาน พระเจริญจึงได้ความรู้ข้อหนึ่งว่าเมืองนรกกับเมืองมนุษย์ก็อยู่ใกล้ๆกันนี่เองแต่เป็นคนละภพภูมิแล้วลือกินอาหารที่ไหน ก็หากินตามกองขยะของดีๆกินไม่ได้เพราะไม่เคยทำไว้คนที่ไม่เคยทำบุญให้ทานตายไปแล้วจะอดอยากต้องหากินตามกองขยะแม้จะปฏิกูลน่าเกลียดมีหนอนขึ้นเต็มไปหมดก็ต้องกินประทังความหิว หรืออยู่กับใครมีเพื่อนหรือเปล่า ว่าอยู่กับห้อยเสียเท้าชื่อมดเคยเป็นสมภารวัดกลางพรหมนครแต่ได้ผูกคอตายเมื่อ50 ปีที่แล้ว ผีตอบ ห้อยเสียเท้าแปลว่าสมภาร ทำไมท่านถึงผูกคอตาย ท่านเสียใจที่ถูกทายกยักยอกเงินวัดไปใช้ ญาติโยมเข้ามาบริจาคเงินเพื่อสร้างโบสถ์แต่ทายกเอาไปใช้หมดพอเข้ามาทวงโบสถ์ท่านไม่มีให้เขาเลยผูกคอตาย แบบนี้ทายกต้องตายไปลงนรกดูสิมาทำให้พระสงฆ์องค์เจ้าต้องผูกคอตาย เสียงใครคนหนึ่งสาปแช่ง ทำไมสมภารมดเป็นพระแท้ๆแต่กลับไปผูกคอตาย พระเจริญซักไซ้ผีตาแปะ เพราะท่านไม่เคยเจริญวิปัสสนากรรมฐานจึงถูกอวิชชาเข้าครอบงำ ถ้าเจริญวิปัสสนาจนเกิดปัญญาเห็นแจ้งตามความเป็นจริงก็จะไม่ทำอย่างนั้น ผีอธิบาย รู้สึกว่าลือรู้อะไรอะไรจากเมืองนรกมากเหมือนกันนะ อ้วก็มารู้ตอนตกนรกนี่แหละตอนมีชีวิตอยู่ไม่รู้อะไรเลยวันๆได้แต่สูบฝิ่นกับตักน้ำให้อาเจียใช้เขาเรียกว่ามีชีวิตอยู่ด้วยความประมาท คนทุกวันนี้ชอบตั้งอยู่ในความประมาทเหมือนกันหมด ถึงพวกพระก็เถอะบวชมานั่งกินนอนกินตายไปถ้าไม่ตกนรกก็ต้องไปเกิดเป็นเปรต คนเป็นพระสะดุ้งแล้วถามต่อ หรือทำอะไรในเมืองนรก เขาใช้อ้วขุดดินทั้งวันแล้วเขาก็ยังทำโทษอย่างสาหัสสากรรจ์ อ้วถูกเขาเฆี่ยนจนขาขาดเจ็บปวดรวดร้าวเหลือเกิน พอขาขาดได้สักประเดี๋ยวมันก็มาต่อกันใหม่ให้เขาเฆี่ยนอีกเป็นอยู่อย่างนี้ทุกวันยกเว้นวันโกนกับวันพระ ห้วยเสียเท้ามดก็ถูกทำโทษแบบเดียวกัน ทำไมถึงยกเว้นวันโกนกับวันพระ เพราะมีพระมาลัยมาเทศโปรดพวกสัตว์นรกจะได้รับการปลดปล่อยให้มาฟังเทศและมาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน พระเจริญเคยฟังเรื่องราวของพระมาลัยจากโยมยายสมัยเมื่อท่านเป็นเด็กจึงค่อนข้างแน่ใจว่าสิ่งที่ตาแปะเหลงห้วยเล่านั้นเป็นเรื่องจริง พระมาลัยเป็นใคร พระหนุ่มต้องการทดสอบผีตาแปะ ท่านเป็นพระอรหันตขีณาสพเป็นฉายาไม่ใช่ชื่อเฉพาะ พระอรหันต์ที่ไปเทศโปรดสัตว์นรกจะเรียกว่าพระมาลัยจึงมีพระมาลัยหลายองค์ นี่เป็นความรู้ใหม่ที่ภิกษุหนุ่มได้รับนอกเหนือไปจากที่โยมยายเล่าให้ฟัง แล้วลือมาที่นี่ได้ยังไง ท่านถามอีกว่าหนีเข้ามาเห็นจะต้องรีบกลับแล้วอย่าลืมบอกอาเจียหลานสาวอ้วด้วยว่าไม่ต้องทำบุญไปให้อีทำบุญบุญก็เป็นของอีคนเดียวอ้วไม่ได้รับถ้าต้องการให้อ้วได้รับอีต้องเจริญวิปัสสนากรรมฐาน อ้วขอกราบลาท่านไปก่อน ร่างที่นอนอยู่ลุกขึ้นนั่งแล้วกราบพระหนุ่ม3 ครั้ง จากนั้นก็ลงนอนเงียบกริบไม่พูดไม่จา ผีออกแล้วใครช่วยไปหยิบยาดมมาหน่อย นายจำรัดออกคำสั่งนางโบเงินรีบค้นที่เชี่ยนหมากของมารดาหยิบถ้ำยาดมส่งให้พี่ชายของสามี เอายาให้ดมประเดี๋ยวก็ฟื้น พระเจริญบอก ผีรายนี้ท่านไม่ต้องใช้คาถากรณียเมตสูตร ประมาณ20 นาทีนางเผาก็ลืมตา ครั้นเห็นคนมามุงดูกันเต็มบ้านแกจึงลุกขึ้นนั่ง นี่เกิดอะไรขึ้นทำไมมากันเต็มบ้านอย่างนี้ นางถาม ครั้นเห็นพระเจริญจึงก้มลงกราบ3 ครั้งขณะกราบเสื้อคอกระเช้าที่แกสวมอยู่ห้อยลงเผยให้เห็นถันเหี่ยวๆคู่นั้นเป็นภาพธรรมดาสามัญของคนบ้านนอก โยมเผาเจี๊ยปึ้งแปลว่าอะไร พระหนุ่มถาม ไม่รู้จ้าฉันพูดจีนไม่เป็นแกตอบพระเจริญเชื่อ 100% ว่าผีตะแปะเหลงห้วยมาเข้ายายเผาจริง เมื่อผีออกเรียบร้อยโดยไม่ต้องไล่บรรดาไทยมุงทั้งหลายก็แยกย้ายกันกลับเรือนตน นายจ้อยเตรียมตัวมาส่งพระเจริญแต่ท่านห้ามไว้ ไม่ต้องส่งข้ากลับเองได้ไฟฉายข้าก็เอามาด้วย ขอบคุณหลวงพี่มากที่มาช่วยเขากราบท่าน3 ครั้งแล้วหันไปขอบคุณตะแปะเล่งเจีย เฮียขอบคุณมากนะครับถ้าไม่ได้เฮียพวกเราก็คงยังไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร ไม่เป็นไรแต่ว่าเฮียต้องขอให้ลือช่วยไปส่งด้วยกลัวผีตะแปะเหลงห้วยหลอกเฮียจุดสารภาพ งั้นเองกับข้าไปส่งเฮียด้วยกัน นายจำรัดบอกน้องชายเขาเองก็กลัวเหมือนกัน พระเจริญเดินกลับวัดแต่ผู้เดียวท่านนึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเชื่อแน่ว่าโยมเผาไม่ได้หลอกชาวบ้าน ท่านได้ทดสอบดูแล้วแกไม่รู้ภาษาจีนเอาเสียเลยแค่คำว่าเจี๊ยปึ้งก็ยังไม่รู้ ภาพโยมเผาที่นุ่งผ้าจงกระเบนใส่เสื้อคอกระเช้าแถมกินหมากปากเปรอะออกอย่างนั้นไม่มีวี่แววว่าจะเป็นคนจีนได้เลย ผีตาแปะเหลงห้วยคงมาเข้าแกจริงอย่างไม่ต้องสงสัย บ่ายวันรุ่งขึ้นพระเจริญจึงเดินทางไปบ้านโยมยายที่ตลาดปักปางเพื่อสอบถามเรื่องสมภารมด ตาแปะเหลงห้วยบอกว่าห้วยเสียเท้ามดได้ผูกคอตายเมื่อ50 ปีที่แล้ว ตอนนั้นโยมยายก็อายุราว40คงจะรู้เรื่องนี้บ้าง โยมยายรู้จักสมภารมดวัดกลางพรหมนครหรือเปล่าท่านถาม โยมจางนึกอยู่ประเดี๋ยวหนึ่งจึงตอบว่า ท่านมรณภาพไปร่วม50 ปีแล้ว ท่านถามทำไมหรือ แทนคำตอบพระหลานชายกลับถามอีกว่า ท่านเป็นอะไรถึงมรณภาพ โยมไม่อยากพูดถึงเลยเพราะสงสารท่านเป็นพระเป็นเจ้าไม่น่าผูกคอตาย ท่านถูกทายกโกงเงินสร้างโบสถ์เลยต้องผูกคอตาย ไปที่ชอบๆเถิดนะท่านสมภาร โยมจางยกมือท่วมศีรษะเมื่อพูดประโยคหลัง พระเจริญอยู่คุยกับโยมยายอีกพักใหญ่ๆจึงเอ่ยลา ครั้นเดินมาถึงวัดแทนที่จะตรงไปยังกุฏิท่านกลับไปที่ศาลาซึ่งมีตู้พระไตรปิฎกอยู่เพื่อหาหลักฐานเกี่ยวกับนรกสวรรค์ ท่านค้นอยู่นานกระทั่งพบข้อความที่ทำให้หายสงสัย การที่ตะแปะเหลงห้วยบอกว่าแกถูกเขาเฆี่ยนจนขาขาดแล้วมันก็มาต่อกันใหม่ ตรงกับข้อความที่ปรากฏในพระไตรปิฎกซึ่งกล่าวถึงการลงโทษทัณฑ์สัตว์นรกว่า สัตว์นั้นย่อมเสวยเวทนากล้าอยู่ในนรกนั้น และยังไม่ตายตราบเท่าบาปกรรมยังไม่สิ้น บัดนี้ท่านไม่สงสัยในเรื่องนรกสวรรค์อีกต่อไป ท่านจะต้องประพฤติตนเป็นพระที่ดี จะได้ไม่ต้องไปตกนรก หรือไปเกิดเป็นเปรตอย่างที่ตาแปะพูด